อีธานตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงงณห้องสอบสวนที่มืดสลัว อีธานถูกมัดไว้ที่เก้าอี้ แต่แล้วจอภาพเบื้องหน้าก็สว่างวาบ ชายที่ปรากฏในจอคืออีธานอีกคนหนึ่ง ทั้งสองเหมือนกันมาก ทั้งสีหน้าเหมือนกัน ทั้งเสียงเหมือนกัน แต่แววตาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน อีธานในเส้นเวลาอีกสายหนึ่งกระซิบ คือฉันในอีธาน ในเส้นเวลาอีกสายหนึ่งอีธาน แต่ฉันเลือกไม่ต่อต้าน ฉันเลือกเฮลิออกซ์ ลีน่าตะลึงตะหลุด เธอมองสองอีธานตรงหน้า หนึ่งคนคือผู้เสี่ยงชีวิตเพื่อกอบกู้อนาคต อีกคนคือผู้ยอมแลกอนาคตกับอำนาจ เสียงอีธานฝ่ายมืดกระซิบว่า กุญแจควอนตัมอยู่ที่นาย ส่งมาแล้วเราจะครองทั้งสองโลกไปด้วยกัน ทั้งสองอีธานมีความขัดแย้งกันและกัน พร้อมที่จะต่อสู้ช่วงชิงในสิ่งที่ต้องการ